ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมเคยสงสัยไหมครับว่า winch เนี่ยนะครับเวลาเจอหนักๆหรือกดหนักๆเนี่ยอาการ winch จะเป็นอย่างไรนะครับ อาการที่จะไปเจอหนักๆเนี่ยก็จะด้วยตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจก็แล้วแต่นะครับ อย่างตั้งใจก็คือเราก็ทดสอบกันเองเนี่ยแหละครับเพื่อให้หนักๆเพื่อเราจะได้รู้พละกำลังของตัว winch นะครับ แบบไม่ได้ตั้งใจก็คือบางครั้งเราไปเข้าป่าเนี่ยแหละครับ ไม่คิดว่าจะหนักแล้วครับ แล้วก็ไปเจอสถานการณ์พายุเข้าฝนตกหนักอย่างรุนแรง ส่งผลให้เราเนี่ยนะครับ ต้องใช้ winch กันอย่างหนักจนส่งผลให้กับตัว winch ครับ แน่นอนครับท่านผู้ชมครับ การทดสอบ winch ด้วยตัวเองเนี่ยครับ ก็จะทำให้เรารู้พละกำลังของตัว winch ส่งผลให้เราเนี่ยไม่ต้องเสี่ยง มากจนเกินไปเมื่อเจอสถานการณ์หนักๆนะครับ เพราะฉะนั้น ด้วยเหตุผลที่ทำไมเราจะต้องทดสอบ winch ครับคำตอบก็คือ winch ประสิทธิภาพไม่เหมือนกันนะครับ แม้แต่ยี่ห้อเดียวกัน นะครับ ก็ยังประสิทธิภาพไม่เหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นเราไม่รู้ว่า เราซื้อ winch มาหนึ่งตัวเนี่ยนะครับ เราได้อะไรไส้ในมาให้เราบ้าง ความปลอดภัยมีมากน้อยแค่ไหน เพราะฉะนั้นมีวิธีเดียวครับ เราจะต้องทดสอบก่อนการใช้งานจริง เมื่อไปเจอสถานการณ์คับขัน ก็จะส่งผลให้เรา ปลอดภัยและสามารถจะ ออกมาจากป่าได้ หรือตัว winch ที่สำคัญที่สุดในอุปกรณ์ออฟโรดก็จะพาท่านออกมาจากป่าได้ครับ มีลูกค้าหลายท่านนะครับ โทรมาแจ้งให้ทราบว่า เสียเงินเป็นแสนเพราะว่า winch ตัวเดียวครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่า เวลาเราไปเที่ยวจริงเราก็คิดว่าจะแค่ติด winch ใช้นิดๆหน่อยๆนะครับแต่สถานการณ์จริงไปเจอ ฝนเข้าพายุกระหน่ำก็ต้อง winch กันทั้งวันทั้งคืนครับ ส่งผลให้ winch เสียหาย แล้วก็ winch ก็จะค่อยๆลามไปเสียหายไปทีละตัว2ตัวจนเหลือ winch น้อยมากครับ วันอาทิตย์แล้วจำเป็นจะต้องออกจากป่าให้ได้ ดังนั้นก็ต้องหาวิธีแก้ไขเพื่อให้รถนั้นออกจากป่าให้ได้ ก็ต้องบู๊แลกแจกแถมอัดกันอุตลุดผลที่ตามมาก็คือเครื่องเสียหายครับ เมื่อเครื่องเสียหายก็ต้องไปจ้างชาวบ้านมากู้รถ แล้วก็ต้องอุ้มเครื่องไปแก้หรือไปซ่อมกันในป่า เปลี่ยนเครื่องกันในป่า เสียเงินมหาศาลเลยทีเดียวครับ ดังนั้นในคลิปนี้นะครับ เราจะนำ winch ล็อก 13,000 ปอนด์นะครับ เป็น winch ราคาถูกนะครับ ราคาไม่แพง มานำมาทดสอบกันว่า เวลาเจอสถานการณ์หนักๆ อาการจะเป็นอย่างไรครับท่านผู้ชมครับทำไมต้องเป็นล็อก 13,000 ปอนด์ที่ติดตั้งกันเยอะหลายคันทีเดียวครับ เพราะอะไรเรามาชมกันครับ การเบรกรถล้อตายอย่างนี้เนี่ยนะครับ ถ้า winch ไม่ใช่แรงดึงแท้นะครับ ทำแบบนี้ไม่ได้นะครับควันขึ้นครับ แต่เจ้าล็อกราคาถูกแต่กลับลากได้ครับ
เบรกดิ เร่งเครื่องด้วย เร่งเครื่องด้วยเร่งเครื่องด้วย เบรกล้อตาย นะวิ่งเดินสบายสบาย ครับเบรก เนี่ยเบรกล้อตายนะครับ เบรกล้อตายนะครับ เก็บ ยาวๆ
ท่านผู้ชมทางบ้านควรจะทดสอบ winch อย่างนี้นะครับในที่แห้งๆหรือบนปูนแบบนี้นะครับเราจะเห็นข้อเท็จจริงว่า winch ของเราจะอึดหรือไม่เวลาใช้งานจริงอุปสรรคหนักๆเนี่ยเราจะได้รู้พละกำลัง winch อย่างแท้จริงครับและที่สำคัญควรจะทดสอบเบรกของตัว winch ด้วยครับเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านและคนในรถครับ
ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ พัทยาขับเข้ามากู้ครับ มาดึงรถจิ๊บ แล้ววินอะไรรู้ไหมฮะ เอาวินล็อกมากู้ โอ้โหวินล็อกอีกแล้วครับ งานนี้วินล็อกทำงานหนักครับออกศึกครับเอาละเก็บแล้วครับ
เก็บครับเก็บไปเก็บไปเก็บไปเดี๋ยว
กู้สองคันรวดครับ วินล็อกครับโอ้โห หัวยุบเลยครับ กดวิ่งตะลิงนี่ยุบเลยครับ มี Hi-Winch ด้วย มันเป็นมอเตอร์เล็กนะครับ
ดึงกันที่แรกมันไถแล้ว
อ้าวนี่คันที่หนึ่งนะครับ
ท่านผู้ชมครับ ดึงรถแบบชันๆท่านผู้ชมมองดูมุมดีๆนะครับ ส่วนใหญ่ winch ล็อกเนี่ยไปใช้งานกันหนักๆไม่น้อยทีเดียวครับเพราะว่า เป็น winch ที่ราคาถูกเสียหายก็ไม่เป็นไร แต่ผลที่ตามมามันกลับไม่เสียเลยทีครับเพราะฉะนั้น พอสถานการณ์อย่างนี้ คนก็เริ่มมองเห็นว่าของล็อกเนี่ยมันไม่ธรรมดาดึงจนล้อหลังเนี่ยลอยอย่างขนาดนั้นยังลากไปได้เลยครับ นี่อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือเราจะมองเห็นว่า รถที่คว่ำหรือตะแคงเนี่ยครับจำเป็นที่ต้องดึงขึ้นมาก่อนนะเพื่อจะได้จับตั้งได้ ท่านผู้ชมจะสังเกตง่ายๆครับเวลาปล่อยรีโมทรถจะไม่ไหลกลับ อันนั้นเรื่องของระบบเบรก winch ที่สำคัญ ที่ท่านผู้ชมจะต้องมีมากๆเลยครับเพราะว่า ชีวิตบุคคลที่อยู่ในรถขึ้นอยู่กับเบรกของตัว winch ครับ